สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีต้มอึ่งดูแนวพอถึงฤดูกาลของอึ่งแล้วนะครับ อึ่งแม่ไข่ไข่ทุกโตคือเก่าครับ ส้มแต่ต้มใส่ใบมะขามอ่อนใส่ข่าใส่ขิงใส่ตะไคร้ไปนะครับแซ่บๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเป็นแจ่วแจ่วส้มครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดแจ่วส้มบ่ได้กินกับแจ่วพริกผงเนาะมามาแซ่บนำกันครับโอ้ย ซดน้ำรองคอจักบาทก่อนนะนะครับ อื้อฮ้อนๆอยู่ อืมมีแฮงมีแฮงพี่น้องเอ้ย เปิดไข่เบิ่งมื้อนี้บ่ได้ผ่าไข่ไว้โอ้ยเฮ็ดตายตายฮ้อนฮ้อนพี่น้องโอ้ยตายเฮ็ดจั่งใดสิกินได้เนาะบัดนี้เนาะพู้นน่ะอื้อหืออืมอืมอืมฮ้อนๆอยู่ครับสุดยอดว่าสิม่มคำใหญ่ๆบัดฮ้อนคักซะ อืมเหมือนเดิมครับอืมมันแซ่บน้ำจิ้มเด็ดมากอื้อหืออืมมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคักผมไข่เต็มท้องเหมือนเดิม เอ้า <laughs> แซ่บครับอืมมาเด้อพี่น้องเด้ออืม อาหารอีสานบ้านเรา ปีละเที่ย แต่ว่าผู้ใดอยากกินดูเฮ็ดใส่ฟรีซไว้ครับ ผมนี่ก็เฮ็ดใส่ฟรีซไว้ ซื้อไว้เที่ยละห้าหกโล เผื่อมันบ่ได้กินอีกครับ เผื่อฝนบ่มาไปจั่งซั้นแหล้ว ของแซ่บอยู่กับผู้มัก อื้อ สุดยอด แซ่บคัก อื้อ เบิ่งไข่แข็งดีดีครับ ไข่แข็งดีคักคือหยังนี่เดะ พี่น้อง อืม เอ้า <laughs> อื้อ กินข้าวคำใดก็หือหือ สุดยอดจริงๆ ฝนตกอีกนี่ คันมีอีกผมก็สิเอาไว้อีกอยู่พี่น้อง อื้อ กินยามใดก็แซ่บ ก็แม่นต้มอึ่งอะ เราต้องเปิดเบิ่ง เบิ่งแหน่ อืม เบิดโควตากินหัวแล้วบัดนี้ อย่ามันได้ยำโดน กับกระดูกสันหลังมันนี่พี่น้อง อ่อนซ้อนครับเลยเปิดให้เบิ่ง กินคำใดก็โอ้โอ้นั่น กินคำใดก็ ยกให้เบิ่ง อ่อนซ้อน พี่น้องอยู่ทางต่างแดนเป็นจั่งใดน้อ ได้กินบ่น้อ หือ ใส่ซ้อนตักเอา ขออภัยครับ งึดแถบัน ทั้งอยากซดน้ำทั้งบ่อยากซดพี่น้องย้านอิ่มก่อน ซดน้ำก็ได้ เหลืออยู่สามตัว บ่ซดดอก อืม อ่อนซ้อน บอกพิกัดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดห้วยเดื่อ หนองบัวลำภู โอ้ มื้อนี้เป็นลมๆแน่ครับ เป็นตาแคนดีแท้ตัวนี้ อืม แคนดีครับ ตัวสุดท้าย อืม อืม สุดยอดครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ